สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้นะครับเราจะมีปัญหาของรถยนต์รุ่นหนึ่งนะครับที่ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขับได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับ กับรถยนต์นิสสันเทอร่าครับ อาการเทอร์โบหอนกำลังเครื่องยนต์ตกนะครับในเครื่องยนต์ YS23 Twin Turbo นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Twin Turbo นะครับของเครื่องยนต์ YS23 ในรถยนต์นิสสันเทอร่าครับ รถยนต์นิสสันเทอร่านะครับจัดเป็นรถยนต์กลุ่ม พี พี วี นะครับหรือ เอส ยู วี ที่มีแชสซีนะครับให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับเครื่องยนต์บล็อก สองจุดสาม ลิตร และที่สำคัญเลยก็คือชุดเทอร์โบชาร์จเป็นแบบ Twin Turbo นะฮะซึ่งในประเทศไทยนะฮะในรถยนต์กลุ่มนี้นะฮะ Twin Turbo หรือเทอร์โบคู่นะครับมีไม่กี่รุ่นเท่านั้นเองครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่านิสสันอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่านิสสันเองไม่ใช่เป็นคนพัฒนาครับแต่ผู้ที่พัฒนานะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์ในยุโรปก็คือค่ายเรโนจากฝรั่งเศสนั่นเองครับจากความร่วมมือกันในทางธุรกิจนะครับ มีการแชร์นะครับในส่วนของชิ้นส่วนและเทคโนโลยีนะครับ เทอร่าจึงนำเอาเครื่องยนต์บล็อก YS23 มาใช้ในรถยนต์นิสสันนะครับหลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะตัว Navara เอ็น พี สามร้อยนะครับโฉมใหม่นะครับแล้วก็ตัวนิสสันเทอร่าครับซึ่งนะครับ ในการนำมาใช้เนี่ยนะครับมีผลดีก็คือในส่วนของการลดอัตราการปล่อยก๊าซนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับออกจากปลายท่อไอเสียนะครับในการตรวจสอบนะครับในการตรวจเช็คนะครับทดสอบรถยนต์ใหม่นะครับในการส่งเข้าเช็คเนี่ยนะฮะถ้าค่ายไหนนะครับปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาต่ำนะครับก็จะมีส่วนช่วยนะครับในเรื่องอัตราส่วนของภาษีสรรพสามิตนะครับที่จะถูกลงนะครับถ้าสมมติการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมากเกินไปนะครับกว่าสองร้อยกรัมต่อกิโลเมตรเนี่ยนะฮะก็จะเป็น rate นะครับในการเสียภาษีอีก rate หนึ่งนะครับซึ่งจะมีผลเสียเยอะเลยก็คือในเรื่องของราคาครับรถยนต์ที่จะตั้งเนี่ยครับมันถูกบวกไปนะครับจากภาษีนั่นเองครับก็คือจะขายรถยนต์แพงกว่ารุ่นอื่นค่ายอื่นเพราะฉะนั้นมันยากมากนะครับนี่จึงเป็นความจำเป็นครับที่บล็อกที่นิสสันนะครับเลือกยนต์บล็อก YS23 มาใช้กับนิสสันเทอร่าในประเทศไทยครับซึ่งในตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับสามารถใช้ วาย ดี ยี่สิบห้า ได้เลยนะครับและในเวอร์ชันต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับก็ในฟิลิปปินส์นะครับที่ส่งออกจากบ้านเราเองก็ตามเนี่ยก็ใช้เครื่องบล็อก
เดี๋ยวดูควันนิดนึง
วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับแต่บ้านเรานะครับเรื่องของอัตรามลพิษนะครับมีความเข้มมากเลยครับในเรื่องของการตรวจสอบนะครับในการจำหน่ายรถยนต์ใหม่นะครับ
ไม่มีควัน
สรรพสามิตนะครับมีความสำคัญมากๆกับเรื่องของราคารถใหม่นะครับเพราะฉะนั้นบล็อก YS23 ก็คืออานิสงส์ในการได้ใช้นะครับเช่นเดียวกับตัว เอ็น พี สามร้อย ตัวใหม่เช่นกันครับ คันนี้นะครับมีปัญหาก็คือเครื่องยนต์นะครับมีอาการหอนนะครับมีอาการเสียงดังนะครับถ้าลูกค้านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแก้ไขมาทั้งในศูนย์และในอู่แล้วนะครับแต่ว่ายัง ไม่พึงพอใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาคือท่ออินเตอร์รั่วนะครับก็จัดการเปลี่ยนท่อท่ออินเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับ รู้สึกว่ากำลังเครื่องยนต์ตกนะครับแล้วก็มีเสียงหอนจากชุดเทอร์โบครับ ทำการตรวจสอบนะครับโดยอู่ข้างนอกมีการ เปลี่ยนนะครับในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆ และทำการถอดท่อไอดีออกมาล้างนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่หายนะครับ จนมาถึงเรานะครับ ลูกค้าโทรมาติดต่อว่าจะนำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับเราตรวจเช็คบอกว่าเออเทอร์โบเสียงผิดปกติจริงนะครับ
ของเริ่ม airflow ขึ้นเท่าไหร่ละตอนแรก ตอนออกขับขี่
แล้วก็
น่าร้อยสิบเจ็ด
อัตราการขับขี่เนี่ยรู้สึกว่าหัวคันเร่งมันหายนะครับกำลังเครื่องยนต์ตกนะครับ เราทำจัดการแก้ไขไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับในการถอดเทอร์โบชาร์จนะครับที่เป็น
ได้ไปร้อยเจ็ดแล้ว นี่ครับ
twin turbo ออกมาล้าง แล้วทำการทดสอบค่าต่างๆนะครับ ค่าออกมาได้ดีนะครับในการ ใช้งานนะครับ ในการขับในทุกๆเงื่อนไขนะครับ เราตรวจสอบแล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเทอร์โบใหม่
เราได้ร้อยสิบกว่าต้นๆใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวลองกด
ซึ่งมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
คันเร่งเต็ม
ซึ่งตอนแรกลูกค้าเองเนี่ยนะครับ คิดว่าจะต้องเปลี่ยนเทอร์โบแล้วนะครับ ก็มีให้เลือกระหว่างเทอร์โบใหม่และเทอร์โบมือสองนะครับ แต่เราบอกว่าอย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการถอดเช็คถอดล้าง แล้วประกอบให้ใหม่ หลังจากนั้นเราจะนำออกมาวิ่งทดสอบครับว่าค่าอยู่ในเกณฑ์ไหม ถ้าค่าอัตราการทำลมนะครับ
สิบเก้า
อัตราการ boost หรือการตอบสนองหัวคันเร่งนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ
เข้าทางหลังใช่
ก็สามารถที่จะใช้เทอร์โบชุดนี้ได้ต่อไปครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวการใช้งานของชุด twin turbo นะครับ การทำงานจะแตกต่างจากเทอร์โบธรรมดา หรือเทอร์โบแปรผัน เพราะลักษณะของการทำงานของเขาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าจะมีตัวควบคุมนะครับประตูไอเสียในการสั่งให้เทอร์โบแต่ละตัวทำงานในรอบที่แตกต่างกันครับ เทอร์โบตัวเล็กนะครับจะทำงานในรอบต่ำนะครับ เมื่อเมื่อมีกำลังแรงบิดต่อเนื่องแล้วนะครับเทอร์โบขนาดใหญ่นะครับตัวตัวที่สองเนี่ยก็จะทำงานในรอบกลางและรอบสูง
ขึ้นไปร้อยยี่สิบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ลองยกแล้วเติม
ทำงานควบคู่กันไปนะครับในรอบกลางและรอบสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้เครื่องยนต์ twin turbo เนี่ยนะครับจะมีข้อได้เปรียบกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับกับเทอร์โบแปรผันนะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยเทอร์โบแปรผันถึงแม้จะสามารถที่จะทำให้ตอบสนองในช่วงต้นและกลางและปลายนะครับได้ดีกว่าเทอร์โบธรรมดานะครับที่เป็นเทอร์โบแบบ fix นะครับ
ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบแปด
fix rate ก็คือ rate ไอเสียจะ
ค่าอากาศดีขึ้นนะ
ปั่นออกนะครับตามรอบตามไอเสียเครื่องยนต์ครับเทอร์โบแปรผันทำให้การตอบสนองในช่วงต้นดีขึ้น แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะครับมาใช้ระบบ twin turbo ก็สามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้นครับโอเคครับ แค่นี้กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ และใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรอยเปิดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์สามารถโทรนัดหมายการซ่อมได้เลยครับ